ทุเรียนเล็กมาก อันนี้เขาจะเรียกว่าทุเรียนพวงมณีนะคะ ลองดูกันว่ากินแล้วรสชาติจะเป็นยังไงเหมือนทุเรียนปกติหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะให้เขาแบบ แงะมาแล้วนะ แงะมาแล้วก็มา เอามีดมาแงะต่อ อันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ กินทุเรียนพวงมณี ดู เนื้อจะเล็กๆ อืม เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ ลองแกะดูกันก่อน ไม่ได้ทำคลิปกินมานานแล้วนะคะ วันนี้ก็ มาทำคลิปกินดูบ้าง โอ้โห ทุเรียนจิ๋วนะคะ ภู สวยมาก อือหือ คุ้มค่ามากค่ะ ลูกนี้ ซื้อเขาขายกิโลละร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็อันนี้ซื้อมาลูกนี้ อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาท ลูกเล็กๆ เหมาะกับแบบกินคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเรา มาปอกกันก่อน มาแงะดู โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ เคยซื้อมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าเป็นทุเรียนพวงมณี แต่ครั้งที่แล้วกินไม่ได้ ครั้งนี้ไปเดิน เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน แล้วแบบเห็นว่าเขาขายทุเรียนพวงมณี อืม แงะดูเลย พวงก็แบบจะจิ๋วๆนะคะ แต่ว่า ดูแบบใช้ได้เลย เดี๋ยวมากิน พร้อมๆกันนะ ก่อนจะกินก็ มาแกะกันก่อน ดู เหมาะกับการกินคนเดียวนะคะ ลูกเล็กๆ อืม อันนี้จะเป็นทุเรียน ลูกแรกนะคะ ในรอบ ปีนี้เลยค่ะ ปีนี้ยังไม่ได้กินทุเรียนเลย อืม เห็นแล้วดู สวยมาก ภูแบบกำลังน่ากินเลยนะคะ ชิ้น เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกิน ปอก ออกก่อนนะคะ นี่ถือว่า ก็ไม่ได้ปอกยากเท่าไหร่นะคะ ลูก เล็กกำลังพอดีเลย เหมาะกับการกินคนเดียวมาก ทุเรียนพวงมณี มีใครเคยกินแล้วบ้างเอ่ย คอมเมนต์กันได้นะ บอกให้ดู เงี้ยกันสดๆเลย โอ้ย เสียวมือ อ้าว มาแล้ว เดี๋ยวนะ จะกินกัน เลี้ยงก่อน เดี๋ยวไม่สวย เลี้ยงก่อนแล้วค่อยกินนะ โอ้โห พอดี ชิ้นพอดีคำเลยนะคะ อ้าว เลี้ยงเสร็จกันแล้ว อากาศร้อนนิดหน่อย มาเริ่มกินกันเลยดีกว่า อันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบบาท หนึ่งลูก ลองกินกันเลยนะ ไม่รอแล้ว อืม รสชาติแบบใช้ได้ อืม อร่อยมาก กินต่อเลยนะ ไม่รอแล้ว อืม อร่อยมาก สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยกินทุเรียนพวงมณี แนะนำนะคะ ใครยิ่งแบบกินคนเดียวแบบลูกเล็กๆนี่เหมาะมากเลยค่ะ รสชาติเหมือน ทุเรียนใหญ่เลยนะคะ อร่อยเหมือนกันเลย อืม แล้วกลิ่นแบบมันหอมเลยนะคะ หอมขึ้นจมูกมาก สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดถูกใจช่องเที่ยวแบบป่าน Channel ด้วยนะคะ วันนี้ยังไม่ได้พาไปเที่ยวนะคะ วันนี้พามากินกันก่อน ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะคะ คลิปกินวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาทำคลิปกินกันบ้าง อืม อร่อยแบบสมที่อยากกินมากนะคะ พูสุดท้ายแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ